สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เกาะนาซาประเทศบาฮามาสอยู่ในฝั่งของเอ่อแคริบเบียนนะคะ เราบินมา สาม ชั่วโมงครึ่งจากเมืองโทรอนโตประเทศแคนาดานะคะทำไมเรามา เรามาอยู่ที่เกาะบาฮามาสก็คือต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยทำงานทางสายวิจัยแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ฝั่งแคนาดาอเมริกาทวีปนั้นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเชิงทางแบบ เอ่อป่าไม้อนุรักษ์ หรือว่าจะเป็น สัตว์ป่าต่างๆ สัตว์บก สัตว์น้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะให้ความสำคัญมาก บริษัทเนี่ยก็เลยมอบหน้าที่มาเป็นตัวแทนของบริษัทเพื่อที่จะมาเจอลูกค้าแล้วก็มาสัมมนาแล้วมีงานอยู่ที่บาฮามาสนะคะ ก็เลยใช้โอกาสนี้มาเที่ยวพอดีก็เลยเออบินมาก่อนแป๊บนึงก่อนที่งานจะเริ่ม โอเค เดี๋ยวจะ vlog แล้วก็ถ่ายบรรยากาศต่างๆนะคะ ก็นั่นแหละ นี่ก็เป็น introduction เล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโรงแรม Atlantis in Nassau Bahamas กันค่ะ นี่นะคะ ให้ดูวิวจากที่ห้องคือแบบ น้ำทะเลสวยมากแบบ สีฟ้า พอลงมาจากล็อบบี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นห้างอะ เนี่ยมีแบรนด์ดังๆ Balenciaga Rolex Mac Cartier มาหมดนะคะ เรียกว่าเป็นแบบเป็นช้อปปิ้งนะ เนี่ยค่ะ ที่นี่ก็จะเรียกว่าเป็น Marina Village ซึ่งก็จะเป็นอารมณ์แบบร้านอาหารเล็กๆ มีร้านพิซซ่า ร้านอาหารเช้า มี Starbucks Dunkin' Donuts นะคะ อันนี้อยู่ในฝั่งโรงแรมที่เราอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ เรือพวกนี้ไม่ใช่เรือของโรงแรมนะ เขามีเจ้าของแล้วเขาก็เอามาจอดไว้ ที่นี่นะคะทุกคน ทางเดินไปสระว่ายน้ำ Oh my god อะไรจะเวอร์ขนาดนี้ นี่ก็คือเป็นบ่อ ข้างหน้าโรงแรมนะ ถ้าเกิดดูใกล้ๆเนี่ย จะเห็นปลาฉลาม น้องฉลามว่ายอยู่ แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยเต็มไปหมดเลย เป็นน้องปลากระเบนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาใน อควาเรียมของโรงแรมแล้ว โรงแรมนี้มี อควาเรียมแบบประมาณ สิบ อควาเรียมอะซึ่งมีสัตว์เยอะแยะมากมาย นี่ก็เดี๋ยวมีมีปลาฉลามนอนอยู่ข้างในนะคะ
You take it this high, it ain't no service. I'ma hit you when I get the chance, don't worry. Taking my time, some things you can't hurry. Scoring like Brown, all I need is my jersey. I'ma get mine every time, that's surely. I be getting mine every time, that's surely. Tell me what's up with it, I wonder why you so cold with it, you a stunner. I've been on go, tell 'em don't run up. I've been in my zone lately, my zone lately. I know what you be thinking, so what's the point of
ทุกคน มาคนเดียวก็กินคนเดียว กินคนเดียวก็คุยคนเดียว ไหนมาลองซิ อร่อยอ่ะ มันก็คือ fish and chip อะแหละ อืม ที่นี่นะ เขาจะกินแทบจะทุกอย่างอะ กินกับไอ้ผักอันเนี้ย ที่ชื่อว่า plantain มันเหมือน เหมือนกล้วยทอดอะ เขาเรียกว่า plantain เขากินกับไก่ทอด ไก่ย่าง ปลา สลัด ทุกอย่าง จริงเที่ยวคนเดียวมันก็ชิลเหมือนกันนะ มันแบบไม่ต้อง plan อะไร ไปเรื่อยๆ เห็นอะไรน่าสนใจก็หยุด มันก็ชิลอีกแบบ นี่นะคะก็เป็นชายหาดของโรงแรม แต่ว่าไม่ได้เป็นชายหาดแบบธรรมชาตินะ ก็คือโรงแรมเขาสร้างขึ้นมา เพราะว่าชายหาดเนี่ยคือคลื่นมันแรงเนาะเขาก็เลยสร้างอันเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะให้ guest เนี่ย enjoy ก็เป็นสะพาน แล้วเดี๋ยวจากสะพานเนี่ยเราก็จะเดินไปตรงนู้น ซึ่งเป็นชายหาดของจริง
Yeah, yeah. Hey, hey, hey. I got the sunrise, I was up early. I missed your phone call, I was out swerving. But you take it this high, it ain't no service. I'ma hit you when I get the chance, don't worry. Taking my time.
เอาจริงป่ะทุกคนรู้สึกเหมือนแบบอยู่ที่นี่คือเหมือนหลุดมาอยู่อีกโลกหนึ่งอะคือทุกอย่างแบบสวยมากที่นี่นะคะมีสระว่ายน้ำสิบเอ็ดสระว่ายน้ำด้วยกัน แล้วสระว่ายน้ำเนี่ยคือไม่รวมเอ่อไม่รวมไอ้ที่เป็นเครื่องเล่นนะที่แบบโหแล้วชายหาดอะมีประมาณสามหรือสี่ชายหาดเนี่ยแหละรอบเกาะนะคะ คือเอาจริงๆแล้วเกาะเนี้ยเหมือนมันแบบเหมือนมีแค่โรงแรมเนี้ย แล้วก็มีอีกประมาณแบบสองสามโรงแรมที่เป็นเล็กกว่านี้นะคะ แต่ Atlantis Hotel นี่คือเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุด มันดีมากนะ ไม่เคย <laughs> ไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อน อืม ก็ดีต่อใจ
Early. I be getting mine every time, that's surely. When it's real, you ain't gotta prove nothing. I just stand on it, ain't no need for discussions. You know what it is, ain't no need for introductions. Don't know how I do it, I can't give you the instructions. I'm just outside, I'm living my life, and I've been locked in, been under my stripes, and I got these vibes that's colder than ice, so let's put this on and go with this. I got the sunrise, I was up early. I missed your phone call, I was out swerving. But you take it.
เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง เห็นอะไรก็จอด เห็นอะไรก็ถ่ายหมด คนอื่นก็งงว่าเอ๊ะ มึงคุยกับใครวะ อืม ปล่อยกูคุยไปเถอะ มาเที่ยวคนเดียวสักครั้งหนึ่งในชีวิต อากาศดีมาก <gasps> คือเดินไปจุดไหนของโรงแรมเนี้ย ก็มีแต่จุดถ่ายรูปสวยๆ วิวดี สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อเช้าก็ทำงานทั้งวัน แล้วก็มีเวลาพักเที่ยง ก็เลยโอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาชิลสักหน่อย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ล็อบบี้ของโรงแรม The Atlantis ซึ่งโรงแรม Atlantis เนี่ยเขาก็จะแบ่งออกมาเป็น สี่ โรงแรมย่อยด้วยกัน ส่วนที่เนี่ยที่เราอยู่ที่ล็อบบี้นะคะ เรียกว่า The Royal Lobby มัน grand มาก มีคาสิโน มีอควาเรียมอยู่ข้างล่าง คือเวอร์มาก ไปเดี๋ยวจะพาเดินทัวร์นะคะว่าโรงแรม Royal ใน Atlantis เนี่ย หน้าตาเป็นยังไง
Got the sunrise, I was up early. I missed your phone call, I was out swerving. But you take it this high, it ain't no service. I'ma hit you when I get the chance, don't worry. Taking my time, some things you can't hurry. Scoring like Bron, all I need is my jersey. I'ma get mine every time, that's surely.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในร้านเบอร์เกอร์ชื่อว่า Shake Shack กินเบอร์เกอร์ไปด้วยดูปลาไปด้วยคือฟินมาก เดี๋ยวไปรับเบอร์เกอร์กัน Good morning นะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วของทริปนี้เป็นวัน full day ของทริปนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ออกมาเดินเล่นตอนเช้า แล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็จะมีเอ่อทัวร์ของบริษัทดำน้ำนะคะ มารับเราจะไปดำน้ำกับปลาฉลามเป็นครั้งแรกในชีวิต ไปคนเดียว ไม่ได้เคยคิดว่าอยากทำสิ่งนี้จนมาถึงจุดๆเนี้ย แล้วพอมีคนพูดว่าแบบมันดีมากเลยนะ มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตก็เลย เอาวะ คนเดียว ไปก็ไป รถจะมารับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายประสบการณ์การดำน้ำกับปลาฉลาม